ไปดูการจัดกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดพัทลุงกันบ้างนะครับ ซึ่งจัดขึ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการเชิดชูเกียรติกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันรวมไปถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ นายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เป็นประธานการจัดกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธราวุฒิช่วยเกิด นายปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน รวมไปถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมกิจกรรม ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุงหลังเก่า อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุงครับ
ในการนี้นะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีมอบสารและส่งความปรารถนาดีเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกคนเป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นกลไกหลักที่จะช่วยขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐไปสู่การปฏิบัติในท้องที่ให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมโดยเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดรับรู้แล้วก็มีความเข้าใจถึงปัญหาความเดือดร้อนและยังรวมไปถึงความต้องการของประชาชนในพื้นที่ด้วยตลอดจนเป็นผู้นำนะคะในการพัฒนาชุมชนแล้วก็สอดส่องดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยอีกทั้งยังเป็นสื่อกลางในการประสานการบูรณาการภารกิจแล้วก็บริการต่างๆกับทางภาครัฐที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ได้มีการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ได้ผ่านการคัดเลือกผู้ที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งที่ผ่านมาได้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทนและมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาของประชาชนอย่างเต็มกำลังความสนับสนุนและการส่งเสริมการปฏิบัติราชการในมิติต่างๆอีกด้วยครับ